ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ตามข่าวนี้นะครับ ต่างเอาใจช่วย ขอให้มีปาฏิหาริย์จริงนะครับ หลังจากที่น้องน้ำขิง สาวท้อง 7 เดือน ถูกกลืนหายไปในน้ำ หลังเกิดเหตุเรือล่มในแม่น้ำป่าสักนะครับ ล่าสุดครอบครัวร่ำไห้โฮ หลังพบร่างน้องน้ำขิงห่างจุดเกิดเหตุเพียง 200 เมตรเท่านั้นเอง จากเหตุการณ์ที่เรือลากจูงนะครับ เกิดอุบัติเหตุล่มกลางแม่น้ำป่าสัก ใกล้กับท่าเทียบเรือ ตำบลปากจั่น อำเภอนครหลวง จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ โดยนายศิราวุฒิอายุ 24 ปี คนขับเรือหนีออกมาจากเรือได้ทันทีนะครับ ส่วนน้องน้ำขิงนั้นอายุ 24 ปีเช่นกัน เป็นภรรยาซึ่งกำลังตั้งครรภ์ได้ 7 เดือนนะครับ หนีออกมาไม่ทัน สูญหาย เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำระดมค้นหาทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ไม่พบร่างนะครับ กระทั่งเวลา 15 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยาก็พบร่างน้องน้ำขิงลอยอยู่กลางแม่น้ำป่าสัก ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เรือล่มราว 200 เมตรนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นครหลวงเข้าตรวจสอบร่วมชันสูตรพลิกศพ เบื้องต้นก็ไม่พบบาดแผลตามร่างกาย ขณะที่นายสมศักดิ์อินทรประดิษฐ์นะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบศพเล่าว่าขณะที่เรือสินค้าลำหนึ่งแล่นออกจากริมฝั่งไปไม่นานนะครับ ก็สังเกตเห็นร่างลอยคว่ำหน้าอยู่กลางน้ำ จึงขับเรือวนเข้าไปตรวจสอบก่อนจะพบว่าเป็นร่างของน้องน้ำขิง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกนะครับ สามีและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่มาติดตามการค้นหามาตลอดนะครับ ข้ามวันข้ามคืน ต่างก็ร่ำไห้โฮ เมื่อเห็นร่างของน้องน้ำขิง ตำรวจสภ.นครหลวงระบุเบื้องต้นได้สอบพยานและบุคคล ที่เกี่ยวข้องแล้ว รอดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตหรือน้องน้ำขิงนั้นก็ส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จังหวัดปทุมธานี เพื่อชันสูตรอย่างละเอียดนะครับ สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพของน้องน้ำขิงนั้น ครอบครัวก็จะนำร่างของน้องน้ำขิงไปตั้งสวดอภิธรรมที่วัดเรือแข่ง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็อย่างไรทางทีมข่าว The Moment ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องน้ำขิง และครอบครัวของน้องน้ำขิงด้วย ที่ต้องมาด่วนจากไปในขณะที่ตั้งครรภ์ได้ 7 เดือนด้วยนะครับ